2, 1.
Go.
Are you ready?
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแทนนะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายไลฟ์สไตล์จากประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมาที่ Oracle Clinic เป็นครั้งแรกเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยแนะนำกันแล้วก็บอกต่อกันมาเยอะมากว่าที่เนี่ยเป็นคลินิกที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีเลย วันนี้ก็หลักๆจะมาทำรูปหน้าค่ะ เพราะว่าต้องใช้รูปหน้าในการถ่ายแบบ แล้วก็เรื่องสิว แล้วก็เป็นความชุ่มชื้นค่ะ หน้าค่อนข้างแห้ง
My heart says something new.
ค่ะในส่วนของ 10THERA วันนี้นะคะ ตอนที่ทำก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือว่าทรมานอะไรนะคะ เพราะว่าก่อนทำเนี่ยได้ทายาชาแล้ว แล้วตอนทำก็ชิลมากๆเลยค่ะ คุณหมอก็มือเบามากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามีอาจจะอุ่นๆหน้านิดหน่อยค่ะ แต่หลังจากที่ทำแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันยกกระชับขึ้น แล้วก็หน้าตึงขึ้นค่ะ เขาบอกว่าหลังจากที่ทำไปวันนี้นะคะ 2 สัปดาห์เนี่ยขอบกรามจะชัดขึ้น แล้วก็ผิวหนังเนี่ยยกกระชับขึ้นด้วยค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น